แชมพูมะกรูดสูตรดั้งเดิมทำง่ายมาก ส่วนผสม 3 อย่างคนทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน แก้งอก แก้รังแค แก้คันหัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆไปทำแชมพูมะกรูดใช้เองสูตรเจ้าคุณย่าค่ะทุกคน เป็นสูตรที่เจ้าคุณย่าถ่ายทอดไว้ให้นะคะทุกคน โอ้ยฟังดูสตอมากเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้กิกกี้จะชวนเพื่อนๆไปทำแชมพูมะกรูดใช้เองค่ะทำง่ายๆ ส่วนผสมมีแค่2อย่างแค่นี้เลยค่ะทุกคน นี่มีเบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟู แล้วก็มีเจ้ามะกรูดนะคะพระเอกไม่ใช่สูตรเจ้าคุณย่าของกิกกี้นะคะ เป็นสูตรที่ไปเจอในช่อง PBS ที่คุณหมอมาแนะนำนะคะทุกคนกิกกี้จะขึ้นให้ตรงนี้ นะคะ เราจะมาลองและใช้สูตรเจ้าคุณย่าของคุณหมอไปด้วยกันค่ะ ไปลงมือทำและใช้ไปพร้อมกับกิกกี้ในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะกิกกี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ KKD กิกกี้เดฟด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ไปลงมือทำกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องมีเจ้านี่ค่ะ เอาไว้จี่มะกรูดนั่นเองค่ะทุกคนไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ดูส่วนผสมก่อนนะคะ ก็จะมีมะกรูดนะคะ ที่เรากำลังจะย่างไฟเลยค่ะ ถ้าใครมีเตาถ่านก็ใช้อังเตาหรือมีเตาแก๊สก็ย่างแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดาหรือคุณหมอบอกว่าใช้ผงฟูก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างมะกรูดกันก่อนเลยนะคะ วิธีสังเกตนะคะว่ามะกรูดเราใช้ได้หรือยังก็คือให้เขานิ่มทั่วทั้งลูกนั่นเองค่ะ นั่นถือว่าสุกและใช้ได้แล้วก็นำออกมาเลยนะคะทุกคน มาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะกี้จะเพิ่มแชมพูเข้าไปนะคะ จะมีมะกรูด แล้วก็น้ำเปล่านะคะเบกกิ้งโซดากิกกี้ใช้เบกกิ้งโซดาแต่ในคลิปของคุณหมอคุณหมอให้ใช้ผงฟูนะคะ และก็มีแชมพูกล้วยนะคะ กิกกี้เลือกใช้ของ Body Shop ค่ะ
มาดูวิธีการทำอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะนำมะกรูดที่ย่างไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ มะกรูดที่ย่างไฟแล้วมันก็จะนิ่มนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันค่ะ แล้วก็หั่นมะนาวลง มะกรูดลงไปค่ะ หั่นตามขวางนะคะ หุยน้ำเยอะมากค่ะทุกคนดูสิ เอาน้ำมานะคะ ก็บีบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เติมนี่ค่ะ เจ้า ผงฟู ลงไปนะคะ แต่กิกกี้ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ สัก1ช้อนนะคะทุกคน
กิกกี้เติม 1 ช้อนชานะคะ เติมลงไปในน้ำมะกรูดน้ำนี้กิกกี้ก็กะเอานะคะ ให้สระผมได้ 1 ครั้งค่ะ ใส่ลงไปก็จะเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้ เบกกิ้งโซดาของเราละลายนะคะ ถ้าใครใช้ผงฟูก็ให้ผงฟูเราละลายนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ เขามีความเป็นด่างนะคะ ก็จะไปช่วยลดกรดใน น้ำมะกรูดของเราได้นะคะ ก็จะไปปรับสมดุลให้เขาพอดีไม่ทำร้ายกรดในมะกรูด ไม่ทำร้ายหนังศีรษะหรือเส้นผมของเรามากเกินไปนั่นเองค่ะ ตัวมะกรูดเองก็จะช่วยทำความสะอาดเส้นผมของเราได้นะคะ ทำให้ผมเราแข็งแรง ดกดำเงางามนะคะทุกคน และยังช่วยขจัดรังแครักษาชันตุได้ด้วยนะคะ มะกรูดเนี่ย แล้วกิกกี้ก็แบ่งออกมาครึ่งนึงเพื่อที่จะทำให้มันมีฟองนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้กิกกี้ได้เพิ่มแชมพูเข้าไปนะคะ เพื่อนๆมีแชมพูเด็กก็ใส่แชมพูเด็ก กิกกี้มีแชมพูกล้วยนะคะ บานาน่าแชมพูนะคะ กิกกี้ก็เติมแชมพูกล้วยลงไปนะคะ เพราะกิกกี้ชอบ แบบมีฟองและแบบไม่มีฟองจะมาลองให้เพื่อนๆดูว่าแบบไหนมันเป็นยังไงนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปให้พอ1ครั้งสำหรับผมของเราเลยนะคะ สูตรนี้กิกกี้กะเอาหมดเลยนะคะทุกคน คนทุกอย่างผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะเกิดฟองเพราะว่าเราเติมแชมพูที่เราใช้ลงไปนั่นเองค่ะ อีกอันนึงที่แบ่งไว้อันนั้น สูตรคุณหมอเลยนะคะ ที่คุณหมอให้มาสูตรโบราณ สมัยก่อนมันไม่มีแชมพูแบบมีฟองใช่ไหมคะ เป็นสูตรน้ำมะกรูดผสมกับเบกกิ้งโซดาหรือคุณหมอเขาใช้ ผงฟูค่ะ กิกกี้ใช้เบกกิ้งโซดา อันนี้คือสูตรมีฟองนะคะ กิกกี้ได้2สูตรในวันนี้คือสูตรแบบใส่เบกกิ้งโซดาและสูตรมีฟอง เดี๋ยวกิกกี้จะพาเพื่อนๆไปทดลองใช้แชมพูโฮมเมดของเราด้วยกันเลยค่ะ แบบมีฟองกิกกี้จะลองกับผมสั้นผมผู้ชายคือผมลุงเดฟนะคะ แบบไม่มีฟองกิกกี้จะลองใช้ในส่วนตัวกิกกี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองใช้แชมพูกับลุงเดฟนะคะ ตัดผมไปล้างผม แล้วก็ทำให้ผมหมาดๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาลองแชมพูมะกรูดของเราเลยนะคะ อันนี้แบบมีฟองนะคะ สูตรกล้วยมะกรูดนะคะ ทุกคนไปลองกันค่ะ
จะสเปรย์ใส่มือก่อนก็ได้นะคะ หรือสเปรย์ใส่หัวเลย Because banana on here as well, but not true banana, shampoo banana I mean.
Oh. Oh, look at me. All going <laughs> down my neck. You look like you enjoyed yourself.
แชมพูมะกรูดที่ลุงเดฟได้ลองใช้ไปเมื่อกี้นะคะ เป็นสูตรที่กิกกี้ทำไว้ตอนต้นคลิปค่ะ อันนี้ก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผมของลุงเดฟอู้ How do you feel after you shampoo?
I'm refreshed.
<laughs> รู้สึกสดชื่นนะคะทุกคนมัน feel fresh นะคะ แล้วก็
Fresh and soft.
soft. Yeah, and soft, feel fresh and soft นะคะทุกคนก็คือรู้สึกสดชื่นกลิ่นมะกรูดนั่นเองค่ะ แล้วก็ลุงได้บอกผมรู้สึกนิ่มมากตอแหลเนาะทุกคนเนาะเพิ่งใช้ครั้งเดียวเองตอแหลมาก
Smell like a fruit bowl.
Smell like a football.
Fruit ball.
Fruit ball อ๋อนี่นะคะ สูตรที่ลุงเดฟใช้ไปนะคะทุกคนแชมพูมะกรูดผสมกล้วยนะคะ ทุกคนสระเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลุงเดฟบอกรู้สึกกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ แล้วก็ผมนิ่มด้วยค่ะ แลดูตอแหลนะคะทุกคนทำเป็นงานนั่นเองค่ะทุกคน แต่รู้สึกสดชื่นจริงๆ เดี๋ยวสูตรต่อไปนะคะ สูตรนี้สูตรที่ไม่มีฟอง สูตรนี้มีฟอง สูตรนี้ไม่มีฟอง No bubble. This is have bubble because I add the
Well, yeah. Other stuff.
shampoo on, but this is no shampoo.
Yeah.
อันนี้สูตรนี้เบกกิ้งโซดาสูตรนี้มีแชมพูผสมนะคะ เพื่อนๆจะใช้แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือใช้แชมพูเด็กก็ได้นะคะ แต่กิกกี้ใช้แชมพูกล้วยนะคะ เป็นกล้วยออร์แกนิกนะคะคลิปหน้านะคะ
Bye bye.
มาดูกิกกี้ใช้สูตรนี้ค่ะ สูตรไม่มีฟองนะคะ ลุงเดฟใช้สูตรมีฟองในคลิปนี้ไปแล้วนะเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเรา KKD ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.